สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วไปที่รับชมข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap นะคะ วันนี้เราจะมาติดตามในการรับเงิน สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ไทม์ไลน์ในการรับเงิน รวมไปถึงการทบทวนสิทธิ์ แล้วก็การลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชม หากใครพลาดตรงนี้ชวดสิทธิ์ สี่พัน บาทแน่นอน ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร ทั้งไทม์ไลน์การจ่ายเงิน ทั้งไทม์ไลน์การทบทวนสิทธิ์ในช่อง Esan Zap รับเงิน สี่พัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ ยังคงติดตามข้อมูลข่าวสารในโครงการเราชนะแล้วก็มสามสิบสามเรารักกันทีนี้นะคะ ในส่วนของมสามสิบสามเรารักกัน ไทม์ไลน์นะคะคุณผู้ชม สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม ประกาศผลรับสิทธิ์เงิน สี่พัน บาทค่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเลยนะคะ ยี่สิบสอง มีนาคมโอนเงินเพื่อใช้จ่ายในบัตรนะคะ แล้วก็คนละครึ่งนะคะคุณผู้ชมในแอปเป๋าตังด้วยนะคะ อยู่ที่ สี่พัน บาทค่ะ และวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้ขออุทธรณ์หรือเราเรียกว่าทบทวนสิทธิ์ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์ขั้นตอนการลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ในโครงการมสามสิบสามเรารักกันนะคะการลงทะเบียนน่ะลงทะเบียนไปแล้วเพื่อขอรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะคุณผู้ชม ซึ่งปิดลงทะเบียนไปแล้วส่วนวันที่ แปด สำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ในส่วนของมสามสิบสามเรารักกัน ท่านสามารถไปติดต่อที่ประกันสังคม สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศได้นะคะ ที่ท่านสังกัดอยู่เพื่อขอรับสิทธิ์ในโครงการมสามสิบสามเรารักกันค่ะทีนี้ไทม์ไลน์ที่สองก็คือตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านธนาคารเนี่ยค่ะ เขาก็จะทำการตรวจสอบคุณสมบัติรวมทั้งประมวลผลการคัดกรองทั้งหมดของคนที่ลงทะเบียนในโครงการมสามสิบสามเรารักกันนะคะ หลังจากนั้นวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เขาก็จะมีการตรวจสอบสถานะให้ผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 มสามสิบสามเรารักกัน ตรงนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชมที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ที่ ดับเบิลยู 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 มสามสิบสามเรารักกัน แล้วก็กดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะต่อมาก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนาคม แล้วก็วันที่ ห้า วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านก็จะได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ คนละ หนึ่งพัน บาท รวมแล้วเป็น สี่พัน บาทนะคะ คุณผู้ชม สามารถใช้จ่ายตามร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมโครงการเราชนะมสามสิบสามเรารักกัน ร้านค้าสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าร้านค้าคนละครึ่งได้เลยนะคะ คุณผู้ชมในส่วนของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เริ่มใช้จ่ายได้ค่ะ ทั้งสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการผ่านร้านค้าแล้วก็ผู้ประกอบการ และการบริการที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีร้านธงฟ้าประชารัฐใช้แอปถุงเงิน ร้านโครงการคนละครึ่ง ร้านโครงการเราชนะนะคะ คุณผู้ชม โดยการสแกน โดยการยิง คิว อาร์ Code นะคะ จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ทีนี้มาดูไทม์ไลน์ในการขอทบทวนสิทธิ์ค่ะ ไทม์ไลน์ในการขอทบทวนสิทธิ์จะเป็นแบบนี้ ไทม์ไลน์ในการขอทบทวนสิทธิ์ก็คือใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์แล้วก็เช็คเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 มสามสิบสาม เรารักกัน ทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็คือทบทวนผ่าน ดับเบิลยู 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 มสามสิบสาม เรารักกัน แล้ววันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงวันที่ สี่ มีนาคมนะคะ ธนาคารจะมีการตรวจสอบแล้วก็คัดกรองรวมประมวลผลการคัดกรองทั้งประเทศสำหรับคนที่ทบทวนสิทธิ์หลังจากนั้นวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 มสามสิบสาม เรารักกัน แล้วก็กดยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตัวเราเนี่ยแหละค่ะที่ทบทวนสิทธิ์นะคะ หลังจากนั้นวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้วงเงินนะคะ ก็จะมีการโอนเงินครั้งแรก สองพัน บาทนะคะ ผ่านแอปเป๋าตังด้วยเช่นกันนะคะ สองพัน บาทนะ งวดแรกที่ท่านจะได้รับสำหรับคนทบทวนสิทธิ์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้น สิบสอง เมษายนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็ใช้จ่ายได้เลยค่ะ โดยใช้จ่ายผ่านทางร้านค้า ผู้ประกอบการร้านค้าบริการร้านค้าธงค้าประชารัฐ ใช้แอปถุงเงิน แล้วก็ผ่านโครงการคนละครึ่ง หรือว่าโครงการเราชนะ นี่ก็เรื่องราวดีๆ แล้วก็ไทม์ไลน์สำหรับคนที่ลงทะเบียนในมสามสิบสามเรารักกันฝากบอกไปแล้วกันนะคะมสามสิบสามเรารักกันสำหรับคนไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะคะที่ สำนักงานประชาสัมประกันสังคมทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ โดยมสิบสามเรารักกันของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ขอให้รีบติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศทุกสาขาเลยตั้งแต่วันที่ สิบแปด วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ คุณผู้ชม เอาละค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ